เราไปกัน
ตอนนี้น้องพี่อยู่หมู่บ้านไหน
อยู่ทุ่งมออมตรงนี้ครับผม
คะอยู่บ้านไหนนะ
ทุ่งมออมครับ
ไอ้ตรงนี้ตรงไหนวัด
ไอ้ทุ่งมออมตรงที่มีอู่ครับร้าน
อันนี้วัดอันนี้บ้านภูขนุนครับ
อันนี้ตรง
ภูขนุน
ครับผม
ขอบคุณมากๆเลยเดี๋ยวอยู่เป็นเพื่อนพี่ตรงที่สว่างแป๊บนึงพี่กำลังรอให้ตำรวจมารับแป๊บเดียว เดี๋ยวพี่ไปดูก่อนสภาพพี่ แย่เหมือนกัน คนบ้านไหนนะ ครับ
เรียกกุญแจรถออกมา
ฮะ
เดี๋ยวขี่รถมานี่ให้ได้
ไม่พี่ไม่ได้เอาอะไรมาเลยพี่กลัวมันมืด
เอาเดี๋ยวพี่เอาขอรถให้ตัวให้ได้ครับผม
อะไรนะคะ
ขี่รถมาตรงนี้ให้ครับ
กุญแจพี่เสียบในรถไหมเมื่อกี้ พี่แบบพี่ตกใจ แต่พี่โทรเรียกรุ่นพี่พี่มาแล้วตำรวจกำลังจะมาอยู่ป้อมเนี่ย แต่พี่ขอไปอยู่ที่สว่างแป๊บนึง
ผมขี่มาให้ครับ
คุณน้องมากๆเลยนะคะ ที่มาช่วย พอดีประสบอุบัติเหตุ พอดีน้องเขาแวะช่วยเหลือ พอไหม
กลับไหม
ขอบคุณบก.สมศักดิ์น้องชื่ออะไรนะคะ พี่ขอบคุณมาก
ชื่อกายครับผม
ๆคนบ้านไหน
บ้านทุ่งออมขนาด
ขอบคุณมากๆเลยที่มาช่วยพี่ขอบคุณจริงๆค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
นอนอยู่ตรงไหน
นอนอยู่ตรง
เราลองจับนี่มาสิ ถ่ายใกล้ๆหลุมด้วยถ่ายหลุมด้วย
ขาดหมดเลยโอ้พี่
ถ่ายเราไปถ่าย ไหนหลุมไหนไปชี้เลยชี้หลุมไหนที่
โชคดีไม่เป็นไรฟาดเข้าไปช่างมัน
ปากแตก กางเกงขาดใช่ไหม โอ้ โห ใกล้หน่อย เออนั่นแหละอ่ะ
ที่มาช่วยมาเจอเลยมาช่วยขอบคุณมากๆค่ะ
แล้วบาดเจ็บตรงไหนบ้าง
ตอนนี้ก็ฟันไม่รู้จะหักหรือเปล่านะคะ
อืม
ปากแตกแล้วก็มือ
อืม
แล้วก็นิ้วแล้วก็กางเกงขาดหมดเลยแล้วก็แผล
กางเกงขาด
แตกหมดค่ะ
โอ้ยเข่าเป็นโอ้ยบาดลึกเหมือนกันนะเนี่ย
เจ็บมากพี่
อืม
หัวเข่าเลย
โอ้ยเดี๋ยวไปส่งเดี๋ยว
ขอบคุณมากพี่มาเจอพอดีขอบคุณมากๆค่ะที่ช่วยเหลือค่ะ
อ่า โหนี่มันอุกกาบาตชัดๆเลยครับพี่น้องโอ้โห ไม่น่าถึงเกิดอุบัติเหตุบ่อยหลุมดูครับฮะกลางคืนอ่ะ โอ้โห โอ้โหมันอุกกาบาตชัดๆเลยนี่ นี่ ดูครับ โอ้
อย่าใช้เบตาดีนล้างแผลแบบนี้นะเชื่อผม ติดเชื้อ ทำแผลติดเชื้อง่าย
จุดตะตุมใช่ไหมเนี่ยกู้ภัยจุดตะตุมครับ
สองทีมสองทีมสองทีมค่ะ
สองทีม
ให้เครดิตเขาหน่อย
อืม
ไม่ต้องเย็ดเนาะ
นิดนึง
โหหนักอยู่พอสมควรนะเนี่ยไหนบอกว่าไม่หนักอ่ะ ฮะ
ลึก
นี่
ไกลหัวใจ แต่ปากเลยต้องห่วง ตอนที่ลงรู้ไหมสติพี่บอกว่าไงเฮ้ยโชคดีนะที่ลงแค่นี้
นี่
แต่ว่ามันเจ็บ
ครับ
มันยังไม่โยก
หนูว่าเร็วๆนี่ก็เร็วๆเลย
แต่มันเจ็บ
ครับ
ตรงนั้นมันเป็นหลุมเป็นบ่อทั้งสองเลนเลยทั้งซ้ายและขวาค่ะ
อืม เป็นนานหรือยังครับ
นานแล้วค่ะ
ยังไม่มี
เขาเคยมาซ่อมแล้วรอบนึงแล้วมันก็เป็นอีกดี
เป็นอีก
ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไร
เกิดอุบัติเหตุบ่อยไหมครับตรงนั้นอ่ะ
อุบัติเหตุบ่อยไหม
บ่อยวันนี้ก็เพิ่งเกิดครับ
เสียชีวิตก็หลายเจ้าอยู่นะ
เพิ่งเกิด
ตาแตวทับดัด
แต่ทับดัด
อ๋อเป็นอ๋อเป็นมีก่อนหน้านั้นอีก
มีก่อนหน้านั้นแล้วครับหน้าโรงเรียนตาแตวทับดัด
มีชนรถไถเพราะมืด
อ๋อ
เสียชีวิตด้วยนะตอนนั้น
แสดงว่าเกิดอุบัติเหตุบ่อยใช่ไหมครับ
บ่อยครับพี่
อืม
ถนนเป็นหลุมเป็นบ่อน่ากลัวจริงเส้นนั้นผมเป็นพนักงานส่งพัสดุวิ่งเส้นนั้นอยู่
อืม อ๋อเหรอ
ขอบคุณน้องๆมากนะคะกลุ่มเคลื่อนที่เร็วตาตุ่มแล้วก็เทพรักษานะคะที่มาช่วยทำแผลให้ค่ะ ก็ขอบคุณน้องๆมากนะคะ ก็เป็นวัยรุ่นที่รวมตัวกันนะคะเพื่อช่วยสังคมโดยที่ไม่ได้หวังอะไรเลยค่ะสองทีมมารวมตัวกัน ยังไม่ได้มองกระจกเลยล้างตัวเพิ่งออกมา
พี่ขอ
ภาพของเรา โอ้เจ็บแต่ฟันเขา